เป็นผามออีแดง
จุดชมวิวผามออีแดงตรงนี้คือ ตัวหน้าผานะครับ อ่า มีภาพแกะสลักนูนต่ำ สามารถปีนลงไปดูได้นะครับ อ่าเป็นผาที่สูงดูยอดไม้ข้างล่างนะครับ อืม ผามออีแดง ชายแดนไทย กัมพูชา อ่าอยู่ในเขตอำเภอ กันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝั่งซ้ายมือ แผ่นดินเขมรนะครับ มองไปเห็นแต่ทะเล ทะเลยอดไม้นะครับ เป็นทะเลยอดไม้ หาโอกาสมาชมนะครับ ของจริง จะดู ตะลึงตะลึง ตะลึงในตา นะครับ ผามออีแดง